ครับผมซึ่งที่กำลังจะ เคลื่อนเข้ามาอย่างหน้าบริเวณประรำพิธีนะครับ ก็คือป้ายศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาคง4ซึ่งผู้ถือป้ายก็คือเด็กหญิงจิรัชยาคงทน และเด็กหญิงชยานันท์บรรจงรอดครับ และขบวนแรกครับขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนบ้านหนองบัวกระจายครับ ซึ่งนำโดยผู้อำนวยการสิริพรศรีอภัยนะครับ ซึ่งมีคณะครูและบุคลากรจำนวน 20 คน นักเรียนจำนวน 122 คนครับ ผู้ถือป้ายเด็กหญิงนรดาหวังแรงกลาง เด็กชายจักริดวรรณชัย ผู้ถือธงเด็กชายพัชรพลอย่างกลาง พร้อมด้วยดรัมเมเยอร์ครับ เด็กชายบุรินทร์เด็กหญิงเบญจรัตน์และเด็กหญิงเขมิกา ซึ่งขบวนแรกนะครับเป็นการ ขบวนเทิดพระเกียรติครับผม ซึ่งก็นำมาโดยพระบรมฉายาลักษณ์ ในหลวงและราชินีครับ ขบวนถัดมาครับเป็นขบวน วัฒนธรรมซึ่งแสดงถึงประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอันสอดคล้องกับคำขวัญประจำอำเภอก็คือเมืองหญิงกล้าขออภัยครับ เมืองคนซื่อลือศิลปินถิ่นหลวงปู่ดูปรางเก่าเข้าไหมแดง ซึ่งในส่วนนี้นะครับจะนำเสนอประวัติศาสตร์ท้องถิ่นครับ ซึ่งโรงเรียนหนองบัวกระจายก็เป็นโรงเรียนประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนำร่อง จึงจะขอนำเสนอบทเพลงโคราชนะครับ ต่อท่านประธานในพิธีและบุคลากรทางการศึกษาได้รับชมรับฟังครับ
ไม่พูดลวนลามนอกอำเภอใครที่ยกมาบรรยาย นอกนาน้องนา คำขวัญอำเภอคง เมืองคนซื่อลึกศิลปินทางศาสตร์ศิลป์ช่วยเสริมส่งอยู่ในจังหวัดราชสีมา อำเภอเขา เขาก่อสร้างปรางกันมีหลักฐานในบางกูนาหยุดเย็นถิ่น สวยงามเกินทั้งปางเก่า เกินทั้งปางเก่าก็บอกเล่าแต่ปางก่อนวิจิตตานาสะออน ยอดปรางเกินคำพูดหวานขานอร่อยทุกคำถ้อยที่แรงอะไร วัฒนธรรมของคนไทยได้ฟังแล้วก็สุขอารมณ์ ขไหมแดงแหล่งหัตถกรรม แสนงามลำทั้งดอกชวนชมถ้าใครอยากยิบดูกลีบดูช่อก็ข ชวน เชิญ
ครับผมซึ่งนี้ก็คือขบวนของหนองบัวกระจายนะครับซึ่งก็นำเสนอทางการรักโลกพร้อมทั้งขบวนยาต่อต้านยาเสพติดและประเพณีที่เรานำเสนอก็คือประเพณีบุญบั้งไฟครับ
ต่อไปค่ะเป็นโรงเรียนบ้านกกทอง เป็นโรงเรียนที่ผสมผสานระหว่างโรงเรียนบ้านทองหลางและโรงเรียนวัดบ้านหนองกกซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีท่านผู้อำนวยการวิทูลมงขุนทศผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทองหลางรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านหนองกกนะคะผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงอมรรัตน์บวกโพ ผู้ถือธงโรงเรียนคือเด็กชายสุรศักดิ์ภักดีนอก ฉันกกทองหลอมรวมใจกีฬาศูนย์พร้อมผอ.วิทูลผู้บริหารนำนักเรียนเพื่อนครูผู้เชี่ยวชาญขอทรงให้สุขสำราญชั่วการเทิน เทิดไทยองค์ราชัน ทรงพระเป็นมิ่งขวัญแห่งทวยราช ข้าพระบาทกลั่นกรอง อักษรถวายเทิดพระเกียรติสักการะด้วยหัวใจ ขอทรงให้สุขสำราญชั่วการเทินขบวนที่สองอนุรักษ์วัฒนธรรมเลิศล้ำประเพณีอนุรักษ์วัฒนธรรมชนการก่อนรวมสืบทอดประเพณีวิถีหมายนำขบวนเพลงโคราชทั้งหญิงชายมาร่วมร้องให้ผ่อนคลายสบายรม บ้านทองหลางติดแหล่งน้ำห้วยตะคอ หนองกกก่อร่วมหาปลาพาสุขสันต์วิถีชีวิตวิถีชนดำรงกันเป็นอาชีพผูกพันมาช้านานทั้งจักสานฉลอมต้อมด้วยรัก สืบสานศักดิ์ชาวชนคนรุ่นหลัง ศิลปาชีพก่อเสริมเติมพลัง เป็นกำบังมีอาชีพหล่อเลี้ยงตน
ครับก็มีการโชว์ วิถีชีวิตท้องถิ่นนะครับซึ่งก็คือการจับปลาหาปลานะครับก็เป็นวิถีชุมชนที่ใกล้แหล่งน้ำของบ้านทองหลางครับซึ่งก็ใกล้กับอ่างห้วยตะคร้อนะครับ
รวมไปถึงการจักสานฉลอมนะคะเป็นการสานรักสานสัมพันธ์นะ การละเล่นวิถีไทยควรสืบไว้ เราภูมิใจมีพ่อแม่สร้างไว้หนอ เด็กลดเทคโนโลยีร่วมงดจอเพื่อสานต่อการศึกษาประเทศไทยกล่าวอีกถึงซอฟต์พาวเวอร์ที่โดดเด่นดังเช่นมวยไทยสพท ลูกนักเรียนแข็งแกร่งร่วมสานทอไม่รีรอแทงเข่าสู้มือมัดโช ขบวนที่3ขบวนกองเชียร์กกทอง เชียร์นะคะเป็นขบวนสุดท้ายที่เรา กองเชียร์ตัวน้อยร่วมเชียร์ร่วมชัยให้กกทองในครั้งนี้ค่ะนำโดยขบวนน้องอนุบาลเชียร์ลีดเดอร์และคทากรค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปเป็นขบวนของโรงเรียนบ้านโจทย์นะคะผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงอังคณาโลหากาศนะคะตามด้วยผู้ถือธงโรงละชีพเพื่อชาติไทย ช่วยห่างไกลยาเสพติดเล่นกีฬา ขบวนแรกนะคะเป็นขบวนสดุดีจอมราชาราชินี ประกอบไปด้วยพานพุ่มทองพุ่มเงิน กรวยกระทงดอกไม้และริ้วธงตราสัญลักษณ์พระองค์ เพื่อแสดงความจงรักภักดีความเคารพ และการยกย่องสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย โดยใช้คำว่าทรงพระเจริญเพื่อถวายพระพรให้ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขบวนต่อไปนะคะเป็นการสามัคคีการละเล่นรักษาไว้ ประกอบไปด้วยขบวนม้าก้านกล้วยนะคะที่มีกล้วยปลูกไว้ตามบริเวณบ้านและในสวน ซึ่งมีผู้ใหญ่มักทำให้เด็กๆเล่นด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน ตามด้วยเดินกะลานะคะโดยใช้กะลามะพร้าวที่หาได้ทั่วไปตามท้องถิ่น ซึ่งผู้ใหญ่มักทำให้เด็กๆเล่นเพื่อความสนุกเพลิดเพลิน สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ รีรีข้าวสารเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่ผู้คนสองคนใช้มือจับเล่น แล้วโค้งโยงขึ้นเสมือนซุ้มประตู ผู้เล่นก็ จับเอวลอดซุ้มประตูนะคะ ขบวนต่อไปเป็นกลองยาว เป็นวงดนตรีพื้นบ้านที่นิยมใช้บรรเลงในงานรื่นเริง แห่นาค แห่กฐิน หรือเฉลิมฉลองในโอกาสต่างๆ และขบวนต่อไปเป็นขบวนทหารกล้าสละชีพเพื่อชาติไทย ทหารกล้าผู้เสียสละปกป้องแผ่นดินไทยจากสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชา สู่ความทรงจำในใจของคนไทยทั้งชาติ สุดยอดนะคะสำหรับทหารไทยนะคะผู้มีความทรงจำในใจของคนชาติไทยทุกคนนะคะส่วนขบวนสุดท้ายนะคะเป็นขบวนช่วยห่างไกลยาเสพติด เสียงปรบมือให้กับทหารเหล่าผู้กล้าปราสาทตาเมืองธมจากโรงเรียนบ้านโจทย์ค่ะ สุดยอดไปเลยนะคะมีรถถังด้วยนะคะ ขบวนต่อไปช่วยห่างไกลยาเสพติดนะคะเล่นกีฬาการส่งเสริมสุขภาพกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เสริมสร้างสุขภาพจิตให้แจ่มใสและมีอารมณ์ดี ทักษะทางสังคมความสามัคคีการทำงานเป็นทีม และการมีน้ำใจนักกีฬา ส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติด และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน เพื่อต่อต้านปัญหายาเสพติด เสียงปรบมือดังๆให้กับขบวนพาเหรดโรงเรียนบ้านโจทย์ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขบวนที่กำลังจะเข้าเคลื่อนเข้าสู่หน้าประรำพิธีนะคะ เป็นโรงเรียนบ้านเก่าค้อ
เพื่อเสริมสร้างสุขภาพและพลังใจให้แก่ประชาชนทุกหมู่เหล่า ซึ่งขบวนเทิดพระเกียรตินี้จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดี ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยพลังและสามัคคี และขบวนถัดไปคือมหกรรมพืชสวนโลกนครราชสีมา 2572 ครับ หรืองานโคราชเอ็กโป 2029 เป็นงานระดับนานาชาติที่ภาคภูมิใจของชาวโคราชและอำเภอคงครับ และ ซึ่งมีแนวคิดที่จะสะท้อนความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ ความหลากหลายทางวัฒนธรรม และความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีพืชสวนโลก พร้อมด้วยการเกษตรที่ยั่งยืนของประเทศไทยครับ ขบวนถัดไปเป็นการนำเสนอผ้าไทยลายคงคนคร ซึ่งเป็นลายผ้าไทยที่ออกแบบโดยโรงเรียนเมืองคงจังหวัดนครราชสีมา โดยกลุ่มทอผ้าหมู่บ้านพงาดและกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ่านสายตาเวทีระดับโลกครับ ตามด้วยประเพณีกุ้มข้าวใหญ่ครับเป็นประเพณีหนึ่งใน 22 เดือนของชาวอีสาน ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งที่ชาวเมืองคงได้สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน สะท้อนถึงวิถีชีวิตและเกษตรกรรม ความรักในผืนแผ่นดิน และความศรัทธาในพุทธศาสนา ตามมาด้วยบุญบั้งไฟครับ บุญบั้งไฟ เป็นประเพณีที่มีความเชื่อนะครับ หากจุดขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ จะเป็นการบูชาพญาแถน หรือเป็นการจุดเพื่อขอฝนครับ เพื่อให้ฝนนั้นได้ตกต้องตามฤดูกาล ซึ่งในกระบวนนี้ก็มีการนำเสนอการเซิ้งฟ้อนอีสานครับ
มารยาทงามอย่างไทยเลยนะ
ก็มีนางรำในขบวน 4 คนด้วยกัน
เชอะเชอะเออเออเออ
รอดูว่าจะสามารถฟ้อนเรียกฟ้าเรียกฝนได้หรือไม่นะครับสำหรับเก่าคอในวันนี้
ถ้าฝนตกทำยังไงดีคะคุณครูคะ
เขามีโอกาสหายไหมคะคุณเอมมี่คะ
และตามมาด้วยขบวนนักกีฬาครับสำหรับขบวนนักกีฬานี้ก็จะสะท้อนถึงการต่อต้านยาเสพติดครับเพราะว่าการเล่นกีฬานั้นสามารถขจัด ยาเสพติดออกจากประหยัดกลุ่มเยาวชนนะครับที่ เป็นกำลังหลักของชาติของเราในปัจจุบันนี้ครับ ซึ่งโรงเรียนเก่าค้อก็ได้นำเสนอในมุมมองนี้ออกมาครับ ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดนั่นเองครับ
ชีวิตจะย่อยยับหากคุณยุ่ง กับยาเสพติดนะคะ โรงเรียนเก่าค้อเสนอได้ดีมากเลยนะคะ เกี่ยวกับ การป้องกันนะคะยาเสพติดให้กับเด็กและก็เยาวชนค่ะ
ครับและที่เห็นกำลังจะเคลื่อนเข้ามาก็คือจากโรงเรียนบ้านห้วยทรายครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนบ้านห้วยทรายครับ
ซึ่งคำขวัญประจำโรงเรียนนะคะ หมั่นศึกษารู้หน้าที่มีวินัยใฝ่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินเหลืองค่ะ นะคะ ตามด้วยนะคะขบวนเทิดพระเกียรติค่ะ
ซึ่งก็แสดงถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ
นี้นะ
ตามโดยการนำเสนอผ้าไหมซึ่งเป็นหัตถกรรมท้องถิ่นของบ้านห้วยทรายครับ
สินค้าโอท็อปของเขาเลยนะคะ เป็นการโชว์ผ้าไหมนะคะ การตับเย็บอย่างประณีตนะคะ
ใช่แล้วครับ
เส้นไหมที่เรียงร้อยอย่างสวยงามนะคะ
ก็ท่านใดที่มีความคลั่งไคล้หรือความชอบในด้านผ้าไหมนะครับ ก็สามารถไปดูผ้าไหมที่หมู่บ้านห้วยทรายได้นะครับ และตามด้วยขบวน
โรงเรียนสีขาว
สีขาวครับ
ป้องกันยาเสพติดนะคะ โรงเรียนบ้านห้วยทรายน่าจะได้ระดับเพชรแล้วนะคะ
ค่ะน่าจะมีพระอลงกรณ์มาด้วยนะคะ
ก่อนสีดากิฟด้วยนะครับตอนนี้
ตามติดชิดกระแสนะคะก้าวทันโรคอย่างจริงนะคะ
หมอบี
สำหรับบ้านห้วยทราย
หมอเอ
หมอเอและหมอบี ตามด้วยสีกากอบยู่เข้าไป ใส่
ตอนนี้รถติดลม
รถติดลมอยู่นะคะ ตามด้วยผลละไม้พืชผักสวนครัวนะคะของบ้านห้วยทราย
น่าจะเป็นการแสดงสะท้อนถึงเศรษฐกิจพอเพียงครับ ซึ่งเป็น
ใช่
การเกษตรที่เกิดในชุมชนและโรงเรียนครับ
ค่ะตามด้วยข้องใหญ่นะคะ ที่เป็นดักปลาเกษตรกรรมนะคะ ชาวประมงของบ้านห้วยทราย
ครับและปิดท้ายด้วยขบวนด้วยคณะครูและบุคลากรจากโรงเรียนบ้านห้วยทรายครับ
ค่ะและขบวนต่อไปที่กำลังจะเคลื่อนเข้าสู่หน้าประรำพิธีนะคะขอเสียงประมือดังๆให้กับขบวนพาเหรดโรงเรียนบ้านโนนเต็งค่ะ ซึ่งได้อำนวยการ จัดตั้งขบวนพาเหรดนะคะท่านผู้อำนวยการสมชาติเตี้ยไทยสงฆ์นะคะซึ่งมีบุคลากร ทางการศึกษาทั้งหมด 16 คนนะคะนักเรียน 144 คนนะคะผู้ถือป้ายเด็กหญิงอัชราวดีหักทะเลเด็กหญิงผัไทยมาเชื่อมกลางผู้ถือธงนายวันลบคนสำโรงนะคะและขบวนนะที่1ก็เป็นขบวนรักชาติและต่อต้านยาเสพติดนะคะขบวนที่2ก็เป็นขบวนรักโลกและสืบสานอนุรักษ์ประเพณีไทยนะคะซึ่งผู้ชายนุ่งสโลงขี่ม้าก้านกล้วยนะคะน่ารักมากนะคะซึ่งหาดูได้ยากนะคะ
มาก้านกล้วยนะคะ
อันดาสุวรรณและเด็กหญิงปรียานุชมุมกลางนะคะธงชาติรูปพ่อ หลวงพ่อคูณนะคะซึ่งบ่งบอกถึงเอกลักษณ์และ แรงศรัทธาของชาวโคราชนะคะตามด้วยพานพุ่มเงินพุ่มทองและพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 พร้อมกับพระราชินีนะคะซึ่ง3สถาบันนี้ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ต่อด้วยป้ายขบวนแผ่นดินไทยนำเสนอโดยแผนที่ประเทศไทยอาหารประจำชาติสัญลักษณ์ไทยมิสเวิลด์นะคะมาด้วยชุดราตรีสีแดงรองเท้าแก้วนะคะวรรณคดีไทยนะคะการทำมาหากินเช่นแหย่ไข่มดแดงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านดอนกลางนะคะประเพณีแห่บุญบั้งไฟและฮีโร่ของชาติไทยแม่ทัพภาคที่2และเหล่าทหารกล้าตามด้วยชุดประจำภาคทั้ง4ภาคนะคะเหนือกลางอีสานใต้ตามด้วยนะคะขบวนเยาวชนห่างไกลยาเสพติดนะคะรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและการคอร์รัปชันและตามด้วยชุดรีไซเคิลนะคะขบวนโคราชบ้านฉันนะคะนำเสนอเอกลักษณ์ท้องถิ่นนครราชสีมาปิดท้ายด้วยประตูชุมพลนะคะและคุณย่าโมวีรสตรีของชาวโคราชปิดท้ายด้วยขบวนกองทัพนักกีฬาและกองเชียร์นะคะ เสียงปรบมือดังๆให้กับโรงเรียนบ้านดอนกลางค่ะและต่อไปนะคะขบวนที่กำลังจะเคลื่อนเข้าสู่ยังประรำพิธีนะคะตอนนี้นะตื่นเต้นมากเลยนะคะ แต่ละโรงเรียนสุดยอด
นะคะขบวนเทิดพระเกียรตินะคะขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนบ้านตลกสาลายนะคะ
เด็กๆน่ารักมากเลยนะคะแต่งกายวันนี้ใส่ชุด คุณยายไหมคะ
ใช่นะคะ
แต่ใส่แล้วดูน่ารักมากๆนะคะเสื้อเด็กๆสมัยแต่ก่อนนะคะก็จะรูปทรงลักษณะแบบนี้นะวันนี้มาด้วยรอยยิ้มอันสดใสนะส่งยิ้มให้ท่านประธานหน่อยค่ะโบกมือบ๊ายบายหน่อยลูก
บ๊ายบาย
น่ารักมากนะสำหรับขบวนเด็กเล็กๆนะคะจากโรงเรียนบ้านตลุกสาหร่ายนะคะ
นะคะเป็นดรัมเมเยอร์น้อยนะคะ
อ๋อ
นะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูขบวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะสัญลักษณ์ของชาวนาสมัยก่อนนะคะนำโดยควายไทยนะคะ ขบวนผลผลิตจาก ทางการเกษตรหลายชนิดเลยนะคะ บ้านถลอกว่าคุณครูไม่รู้ว่าควายที่ไหนผ่านลงหน้าโรงเรียนเราไป <laughs> ไม่ใช่ควายยายน้อยนี่ไม่ใช่นะคะ ไม่รู้ว่าโรงเรียนไหนนะคะ วันนี้เราได้ทราบแล้วนะคะ คือโรงเรียนบ้านตลุกสลายนะคะ อนุรักษ์นะคะควายไทยนะคะ อย่าไปไถดินนะคะ อย่าไปไถลูกวิ่งออกนะลูกนะนะคะ ตามด้วยเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีบักบวบนะคะ มีมะพร้าว
โอ้มีเห็ดนางฟ้าด้วยนะคะ
เสร็จสิ้นจากเดินขบวนแล้วก็สามารถจับจ่ายซื้อได้เลยนะคะ
ขึ้นชื่อเลยนะคะ
ต่อมาค่ะเป็นขบวนรักโลกนะคะ ประกอบด้วยชุดรีไซเคิลนะคะ หลากหลายสไตล์นะคะ และปิดท้ายด้วยขบวนรณรงค์ต้านภัยยาเสพติดค่ะ ขอปรบมือนะคะ ให้กับขบวนของโรงเรียนบ้านตลุกสลายค่ะ
มาแล้วค่ะเริ่มเข้าสู่ อีก2ขบวนพาเหรดสุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่การแข่งขันและก็พิธีเปิดการแสดงนะคะ ขบวนที่กำลังจะเข้าสู่ ด้านหน้าประรำพิธีนะคะเป็นขบวนพาเหรดจากโรงเรียนบ้านหมันค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนบ้านหมันค่ะ นำขบวนโดยนะคะเด็กชายนฤชิตสุทธาธรรมและเด็กหญิงณัฐวราครบกลางดัมเมเยอร์นะคะสาวสวยทั้ง3คนนะคะเด็กหญิงอาทิตยาพระชุนรำเด็กหญิงวรัตยามุ่งแห่งกลางและเด็กหญิงปณิตาพันพรหมนะคะตามด้วยผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายพระสิทธิ์มะนาวนอกซึ่งมาในธีมการแต่งกายชุดไทยประยุกต์รัชกาลที่ 5 ซึ่งประกอบไปด้วยขบวนเทิดไทยองค์ราชาต้านยาเสพติดสดุดีเกียรติทหารกล้าและกองทัพนักกีฬา นะคะซึ่งขบวนนำนะคะเราจะเชิดชูนะคะนำเสนอโดยในการเชิดชูพระมหากษัตริย์สถาบันที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชนชาติไทยตามด้วยขบวนการต่อต้านยาเสพติดนะคะและเหล่าทหารกล้า มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เราใช้กีฬาต่อต้านยาเสพติดนะคะลูกฟุตบอลลูกเดียวก็สามารถทำลายยาเสพติดได้นะคะ
สุดยอดนะคะสำหรับโรงเรียนบ้านหวันนะคะตามด้วยกองทัพนักกีฬานะคะมิสเวิลด์นะคะมิสเวิลด์ของเมืองนครราชสีมาถือป้ายกองทัพนักกีฬาในวันนี้นะคะนักกีฬาโบกธงหน่อยค่ะ
โบกทองค่ะ
ส่งรอยยิ้มอันสดใสให้กับท่านประธานหน่อยค่ะ
รอยยิ้มค่ะ
สุดยอดนะคะเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนบ้านหวันค่ะ
บ้านมัน
และขบวนปิดท้ายสำหรับการแข่งขันขบวนพาเหรด ศูนย์กีฬาคงศรีในปีการศึกษา 2568 ในปีนี้นะคะคือขบวนโรงเรียนบ้านหนองม่วงค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับสำหรับขบวนพาเหรดขบวนสุดท้าย
นะคะซึ่งก็ท่าน ผู้อำนวยการอุทัยมาลำโกง sorry ค่ะขออภัยค่ะ
เปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนแล้ว ท่านผอ.จารุวรรณด้วงนอกนะคะ
ขออภัยค่ะ นะคะท่าน ผู้อำนวยการจารุวรรณด้วงนอกนะคะเป็นผู้รับ
ครับผมสำหรับโรงเรียนบ้านหนองม่วงนะครับ ผู้ถือป้ายเด็กหญิงดารินสิทธิภาพ ผู้ถือธงเด็กชายชยพัฒน์สนิทนอก สำหรับรูปแบบขบวนนะครับ โดย จะเริ่มจากขบวนแรกก็คือขบวนเทิดพระเกียรติครับ โดยอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ รัชกาลที่ 10 และพระราชินี ตามด้วยพานพุ่ม ธงชาติและธงสัญลักษณ์ในหลวงและราชินีครับ สำหรับประเพณีวัฒนธรรมนะครับนำเสนอขบวนแห่บุญผะเหวด ซึ่งเป็นประเพณีของชาวภาคอีสานของเราครับ ในขบวนก็จะประกอบไปด้วยกัณหาชาลีและชูชก พร้อมด้วยภาพผะเหวดที่เขียนบอกเล่าเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกครับ
น่าจะไปยืมมาจากวัดบ้านหนองม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> นะคะ
ดูแล้วน่าจะมาครบทุกกันนะครับตอนนี้
ถูกต้องค่ะนะคะ
และปิดท้ายขบวนด้วยขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนบ้านหนองม่วงค่ะ
และขอเสียงปรบมือให้กับขบวนพาเหรดจากทุกโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งครับ
สุดยอดมากเลยนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ นึกว่างานเขตนะคะ <laughs> สุดยอดเลยนะคะ ตอนนี้กรรมการคิดหนักแล้วนะคะและต้องขอขอบคุณค่ะ นะคะ กรรมการนะคะโรยปูนขาวนะคะ
ครับสำหรับการแข่งขันกีฬากรีฑานะครับ ก็จะเริ่มในรายการ 1,500 เมตรนะครับ เป็นรายการเปิดสนามครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับเมื่อทุกโรงเรียนนะครับได้